เป็นคนตัวเล็กแต่ดันต้นขาใหญ่ เจนเข้าใจหัวอกนี้ดีค่ะ เพราะเจนก็เป็นเหมือนกัน ไม่ได้อ้วนนะ แต่ว่าเพราะโซเดียมสะสมทำให้ตัวบวมขาใหญ่มีเซลลูไลท์ด้วย ซึ่งส่วนมากก็เกิดจากการที่เราอ่ะกินเค็มหรือว่ากินอาหารรสจัดบ่อยนี่แหละยอดฮิตเลยก็คือพวกน้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหมูกระทะต่างๆ น้ำจิ้มสุกี้ เมนูที่เหมือนจะ healthy ก็บวมไม่รู้ตัว ส้มตำปลาร้ากะปิต่างๆ ของหมักดอง พวกนี้โซเดียมสูงอยู่แล้ว เวลาที่เรากินเค็มหรืออาหารที่มีโซเดียมสูง มันจะทำให้ตัวบวมขาบวมต้นขาใหญ่จนในที่สุดเจนก็ค้นพบทางออกจ้ะ เราต้องหยุดกินเค็มหรือว่าหยุดกินอาหารรสจัดอาหารที่มีโซเดียมสูงไปก่อน ในช่วงที่เราต้องการที่จะลดบวกกับการเคลียร์โซเดียมออกปกติแล้วเวลาเคลียร์โซเดียมเขาจะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆหรือว่าออกกำลังกาย ซึ่งมันก็ดีมากๆ แล้วก็ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งเลยที่ช่วยได้ดีมากๆก็คือว่า อันนี้เป็นน้ำผลไม้หมักสูตรเกาหลีที่เจนดื่มเป็นประจำ น้องเป็นการรวมกันของสารสกัดผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง จะสามารถเอาโซเดียมออกทางปัสสาวะได้เยอะมาก รวมไปถึงตัวนี้ยังมี L-Carnitine ได้ในเรื่องของการเผาผลาญด้วย ซึ่งก็นั่นแหละดื่มทั้งวันทุกวันโซเดียมออกต้นขาเราอะที่มันแบบมีปัญหาอยู่อะมันก็ลดได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างไวเลยไปไหนมาไหนใส่ขาสั้นมีแต่คนทักมีแต่คนแซวไปทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้นทำไมดูแบบดูโปร่งดูเพรียว ก็นั่นแหละดื่มน้ำผลไม้หมักสูตรเกาหลีค่ะกินดีบอกต่อมากๆแนะนำเลยตอนเจนเจนดื่มสองเดือนห้าเกือบหกเซตชัดมาก